สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับช่างบิ๊กวันนี้พามาดูงานช่วงล่างครับวันนี้อาการมาคือคันนี้รถ โตโยต้าอาติสครับ ตัวเป็นตัวโฉมเก่าครับคันนี้ ก็ลูกค้ามาในอาการที่เวลารถเลี้ยว มีเสียงดังครับเวลาเลี้ยวมีเสียงดังอยู่ด้าน ล้อ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการตรวจเช็คให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยว่ามีอะไรเสียบ้างก็ตอนนี้โช้คก็ดูดีช่วงย่างทุกอย่างใช้งานได้หมดครับลูกหมากอะไรดีหมดครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร ลูกหมากปีกนกล่างก็ยังดีใช้งานได้ครับพวกนี้ถ้าเบรกก็โอเคคันนี้ก็มาดูที่ตัวที่มีปัญหาครับ ตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้ครับ นี่ฮะเพลา หัวเพลาขับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นรถเก๋งขับหน้าครับจะมีเพลาขับด้าน ซ้ายขวาครับสองข้างนะครับ เพลาขับตัวนี้จะมี จระบีเพลาขับนี่ฮะจระบีก็จะอยู่แบบนี้ประมาณนี้ครับตัวนี้คือเพลาขับเกิดการยางหุ้มเพลาขับเกิดการขาดครับจระบีแห้งนี่ฮะจระบีแห้งแล้วทำให้เพลาขับมีเสียงดัง แต่ถ้าลูกยางเพลาขับขาดอย่างเดียวสามารถเปลี่ยนยางหุ้มเพลาได้ครับตัวนี้ครับไม่กี่ร้อยบาทครับตัวนี้ประหยัดแต่ถ้าเพลาขับดังบางคันต้องเปลี่ยนยกเส้น ขั้นต่ำต้องมี 3,500 ขึ้น แต่ตัวถ้าหรือไม่ก็เปลี่ยนเฉพาะหัวตัวนี้ก็1,000 กว่าบาทก็ ถ้าอยากคืออยากให้ประหยัดดีๆจริงๆนะฮะผมว่าต้องเช็คครับเวลามีคราบจระบีติดตามล้อนะฮะแล้วก็ มี ตามซุ้มล้อครับถ้ามีคราบจระบีให้ รีบตรวจเช็คครับก่อนที่หัวเพลาขับตัวนี้ครับถ้าทิ้งไว้นานๆจระบีแห้งครับพอจระบีแห้งจะทำให้เพลาขับเสียหัวเพลาขับตัวนี้จะเสียและจะดังเวลาเลี้ยวรถหลายๆนี่สีดังเลยครับกัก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 คือยังรถพังนี่นะครับเนี่ยตัวเนี้ยมันดังไอ้กับไอ้ตัวเนี้ยครับเกิดจากยางตัวนี้ครับเสื่อมสภาพพอเสื่อมเสร็จ ขาดเสร็จจระบีตัวเนี้ยไหลออกครับ ตัวเนี้ยจระบีไหลออก ก็คันนี้ มีเปลี่ยน หัวเพลาขับนอกหนึ่งตัวคือตัวนี้ครับดังแล้วถ้าตัวนี้ดังแล้วคืออาจจะระบีล้างอาจจะระบีใหม่ก็ไม่หายนะครับถ้าดังแล้วเปลี่ยนอย่างเดียวครับแต่ก็เปลี่ยนหัวนอกให้ลูกค้าหัวในก็ตัวนี้2หัวในก็ใช้งานได้ปกติก็ใช้ของเก่าครับแล้วก็หัวนู้นก็จะมีการเปลี่ยนยางหุ้มเพลานอกในเปลี่ยนใหม่หมดเปลี่ยนลูกยางหุ้มเพลานอกในใหม่ทั้งหมด แล้วก็ทำการประกอบคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ safe มี safe สุดๆให้ลูกค้ามีเปลี่ยนหัวเพลาอย่างเดียวแล้วก็ที่เหลือก็เปลี่ยนลูกยาง สำหรับคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งคลิปครับผมประสบการณ์ครับเวลานั้นก็เช็ครถกันหน่อยครับมันจะหมดน้อยลงครับเวลามีอาการต้องรีบตรวจเช็คนะครับอย่าปล่อยให้ ชำรุดนานเพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเพลาขับ2เส้นเนี่ยข้างหนึ่ง 3,000 2ข้างก็ตกไปเท่าไหร่แล้วครับ <laughs> อันนี้ ก็จะหมดไม่เยอะครับ save ได้ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ